สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับผมเช้าวันนี้พาทุกคนได้มาดูมะพร้าวนะครับมะพร้าวที่ผมได้ ปลูกลงไปก็จะปลูกไปได้หลายรุ่นครับอันนี้ก็น่าจะ รุ่นที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจนะครับว่างเมื่อไหร่ก็ปลูกเมื่อนั้น เพราะสโลแกนของผมก็คือต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้ได้มาจากน้องอูครับก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับหลังจากที่ปลูกมะพร้าวผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับถ้าท่านไหนที่ปลูกมะพร้าวโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมท่านก็จะเจอปัญหานะครับ เห็นไหมครับนี่คือการเจาะเข้าไปแล้วมันก็จะไปกินทะลุตรง บริเวณยอดเราจะเรียกว่าด้วงมะพร้าวนะครับถามว่าวิธีการแก้ปัญหานี้นะครับหลายๆคนก็ถามมาตลอดว่าวิธีการแก้ปัญหาแก้ยังไงใช้ยาอะไรแบบไหนนะครับไปดูหลายๆที่เขาก็ใช้ยากันไม่ว่าจะเป็นพวกแลนนงแลนเนตไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรที่เป็นสารเคมีในการที่จะป้องกันแมลงนะครับ บางคนก็ใช้เป็นในเรื่องของอินอินทรีย์หรือว่า ชีวภาพก็คือใช้น้ำส้มควันไม้พ่น แบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับแต่วิธีการแบบนี้ ถ้าในกรณีที่มีด้วงมะพร้าวเนี่ย ก็จะหายไปอย่างกับปลิดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้สารชีวภาพอะไรครับสิ่งที่จะใช้ใช้เพียงแค่นี้ครับ ที่ท่านเห็นนะครับนี่คือทรายครับเป็นทรายธรรมดานะครับแล้วไม่ได้เอามาวางไว้แบบนี้นะครับวิธีการใช้นะครับใช้ยังไงอ่ะอย่างเช่น เราจะใส่ก็จะใส่ไปบริเวณยอดของมะพร้าวครับ มองมาด้านนี้ครับ นี่เป็นแบบนี้เลยถ้าจากนั้นท่านก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้เลยครับ นี่ครับเอาทรายใส่ลงไปเลยนี่ใส่ลงไปบริเวณที่เรียกว่ามัน มันจะเข้าไปกินยอดนะครับเห็นไหมครับ นี่ใส่ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปข้างใน ทรายก็จะไปกองกันอยู่ตรงนั้นเลยครับนี่ อยู่ตรงนี้ครับ เวลาด้วงมันเข้าไปกินมันก็จะเจาะเข้าไปบริเวณนี้ครับ เจาะเข้าไปแล้วทีนี้พอมันไปมุดพอเจาะปุ๊บเนี่ย ไอ้บริเวณหัวกับตัวของของด้วงเนี่ยก็จะติดทรายแล้วมันไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไปได้ครับมันมันก็จะถอยแล้วมันก็จะออกมาแล้วมันก็จะไม่กินมะพร้าวต้นที่มีทรายในที่สุดนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยครับก็ใส่ใส่ลงไปแบบนี้ครับ ใส่ลงไปรอบๆครับ ใส่ลงไป นะครับถ้าเป็นต้นมะพร้าวสูงอันนั้นก็ ท่านต้องหาวิธีนะครับแต่ถ้าในกรณีที่มันเตี้ยๆแบบนี้นะครับมันก็จะง่ายหน่อย ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ ป้องกันได้นะครับเพราะว่า ผมก็ได้ ใส่แล้วก็ลองดูแล้วมันก็หายครับต้นนี้ไม่เห็นเลยนะครับก็ใส่ลงไปอีกครับนานๆทีเราก็มาใส่ครั้งหนึ่งนะครับนี่ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยครับ อืมมันจะมาเจาะกินบริเวณยอดนะครับโดยเฉพาะไอ้ส่วนนี้ นี่ครับส่วนนี้เลย ส่วนที่เรียกว่าเป็นยอดยอดของมะพร้าวใหม่ๆขึ้นไป มองเห็นนะครับนี่มองขึ้นไปแบบนี้ มันก็จะมากินในส่วนนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ เราใส่ทรายใส่อะไรลงไปเนี่ย มันก็สามารถที่จะป้องกันได้นะครับหรือ ถ้าจะใช้สารเคมีเขาจะใช้พวกไอ้แลนเนตนะครับแลนเนตในการที่จะใส่ลงไปก็เหมือนกับทรายเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปบริเวณนี้แหละครับ ใส่ลงไปครับใส่ลงไป ทรายก็จะไปอยู่ตรงนี้ครับกองอยู่ตรงนี้นี่ อยู่บริเวณนี้ปุ๊บเวลาด้วงมะพร้าวมันมาเจาะมันก็จะเจาะบริเวณนี้แหละนะครับ แล้วมันก็จะไปเจอทรายพอไปเจอทรายปุ๊บอย่างที่บอก ระหว่างหัวและตัวมันเนี่ยก็จะ เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับมันก็จะติดแล้วสุดท้ายมันก็จะไปนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ใส่ใส่ลงไปอัดลงไป กองกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่ครับวิธีนี้ ก็ลองไปทำกันดูนะครับถ้าในกรณีที่ปลูกมะพร้าวทุกชนิดแหละนะครับทุกสายพันธุ์นะครับมะพร้าวพวก อะไรพวกปาล์มก็ได้หรือถ้าในกรณีที่อินทผลัมก็เช่นกันนะครับนี่วิธีการป้องกันด้วงมะพร้าวครับ ตรงนั้นคือรอยเจาะนะครับก็ไปทำกันดูนะครับป้องกันได้ ต้องบอกว่าดีเลยนะครับจะไม่ได้บอกว่าแบบล้านเปอร์เซ็นต์แต่ก็มองว่ามันป้องกันได้ดีมากๆครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายๆด้วยสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนทุกๆท่านครับลองไปทำกันดูครับถ้าคิดว่าดีถ้าคิดว่าใช่ก็แชร์กันต่อครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ